กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อดีน่า เธอได้เข้าร่วมสมรภูมิรบแห่งโยไกซากา โดยพลพรรคของเธอนั้นมี แม่มดผู้ยิ่งใหญ่โหนซินยอริตา นักล่าผู้ยิ่งใหญ่ท่านเคราอุส และเพื่อนของเขาก็คือปีเทมิน เท่านั้นยังไม่พอยังมีชายหนุ่มผู้หน้าตาเหมือนหญิงสาว พานั่นเอง และประกอบด้วยทาสผู้ซื่อสัตย์ของท่านเคราอุส ก็คือผีหนุ่มโสด และวันนี้ Mc Oat ภูมิใจเสนอ เกม Yokai Saga กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนชาวโยไกซาก้านะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ Mc Oat นะฮะที่ช่อง YouTube ช่องนี้เลย MC เว้นวรรค Oat นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่เข้ามารับชมและติดตามกันนะฮะช่อง YouTube ช่องนี้เลย Mc Oat นะฮะวันนี้เราก็จะมาสุ่มตัวละครกันอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็เราจะมาดูกันนี่ครับน้องดีน่าของเรานะฮะดังต้นคลิปที่เราได้พูดไปนะฮะโดย skill ของเธอนั้นจะมีอยู่2 skill ครับที่ผมแนะนำก็คือ skill เข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆพูดไปเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพนะฮะเข้าไปดูกันเลยไปที่วิชาครับหอกอันศักดิ์สิทธิ์นั่นเองฮะคือวิชาที่ผมแนะนำนะฮะฟื้นฟู HP เท่ากับ 50% นะฮะของความเสียหายที่ศัตรูได้รับจากวิชาหอกเริงระบำเรามาดูวิชาหอกเริงระบำครับ คือโจมตีศัตรู1ตัวนะฮะแต่จำนวนครั้งเท่ากับ13ครั้งนะครับด้วยพลังโจมตี 8,600 นะฮะตัวนี้ผมเอาไป test ในด่านตะลุยด่านนะฮะถือว่าโอเคมากเลยเธอถึกและอึดทนมากฮะเลือดเราฮิวไม่ต้องเหนื่อยฮะแต่วันนี้เรามาดูกันฮะว่าเมื่อเธอจะไป arena เนี่ยจะไหวหรือเปล่านะฮะโดยข้อสังเกตก็คือดีน่าจะล้มไลท์ได้หรือเปล่านะฮะวันนี้เรามาชมกันเราไม่พูดมากครับไปเลยครับ arena ตอนนี้เสียงก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ยังแหบอยู่อีกนิดนึงฮะไปครับเกมแรกนะฮะเจอคุณบอลนะฮะ8042นะฮะขออนุญาตจัดการทีมนิดนึงฮะ ตามที่ได้เอ่ยในคลิปข้างต้นแล้วนะฮะ ก็คือเราจะเอา ปีกทมิฬนะครับ ลงมาเป็น โยไก และเอาดีน่านะครับมาเป็นนักล่า มาดูกันครับ ต้องขอบอกว่าอันนี้เป็น ครั้งแรกเลยนะฮะ ที่เอาดีน่าลง arena เนี่ยครับ แต่ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ดีน่าผมแค่เลเวล 7 เอง ยังไม่ได้อัพต่อเลยฮะ พอดีว่ามัวแต่ไปอัพตัวอื่น จะรีบทำผีหนุ่มโสด LB เป็น 32 นะฮะ เกมแรกก็ต้องขอขอบคุณคุณบอลด้วยนะฮะ มาครับ ท่านเขาเจอกับเขานะฮะ กระเด็นไหม กระเด็นคู่นะฮะ ตามฟอร์มครับผม เขาเราไม่ยอมฮะ เขาเรากวาดไปฮะ กิ้งไป3นะฮะ นี่ดีน่าเราทิ่มอย่างเดียวฮะ วันๆไม่ทำอะไรฮะ ทิ่มทิ่มทิ่ม อันน่ามีน้องเงือกเหรอ นี่ฮะ ถ้าทิ่มมาแล้ว เพื่อนๆจะมองไม่เห็นกันฮะ เดี๋ยวผมปรับเป็นระยะไกลแล้วกัน เราไปดูกันที่ดีน่าก็ได้ฮะ ปล่อยท่านเขาเก็บ2ไปนะฮะ ไม่รู้จะเก็บหรือเปล่านะฮะ ดีน่าถึกมากอะ เพื่อนๆดูดิ ฮิวไหมฮิวไหม โอ้ย เขาไม่ปล่อยให้ฮิวนะฮะ ฮิวก็ได้ หมั่นไส้เขาฮะ เขาอึดดีนะ ทำร้ายดีน่าเราฮะ เวล7เอง มาดูเขาเราฮะ ดีน่าทิ่มมา เกิดอะไรขึ้น ตายไป1ฮะ เอาปีกทมินมาเล่นหน่อยดิ นะ ทิ่มอีกที มาดู skill ฮะ เหลือเขาตัวเดียวครับผม อันนี้ที่ต้องกด skill เพราะว่าดีน่าผมยังไม่30นะครับ ถ้า30เนี่ยผมจะปล่อยเลยฮะ เพราะดูแล้วเธอถึกมากๆ เลือดก็เยอะ แหลมเลยล่ะ แน่เขายังไม่ยอมตายอีกนะ อึดจริงๆ ยังไง เรียบร้อยครับผม สำหรับเกมแรกนะฮะ ต้องขอขอบคุณคุณบอลนะครับ เพื่อความแน่ใจนะฮะ เรามาหาทีมที่มีไลท์กันดีกว่า ผมดูแล้วนะฮะ สองตัวนี้แบบ มันน่าจะยันกันได้นะ ไลท์มันบุกอยู่ แต่ถ้าตัว support ไลท์ไม่ดีเนี่ย สู้ดีน่าไม่ไหวหรอกผมว่า อะไร ภารกิจอะไร รับ ไปครับ เกมที่2นะครับ เจอคุณ อ่านว่าอะไรเนี่ย หอยคิว ถ้าอ่านเป็นภาษาญี่ปุ่นต้องอะไรเนี่ย เหมือน อะไรไม่รู้ล่ะ ขอขอบคุณแล้วกัน เรียกไม่ถูก อันนี้มีครับ มี live ด้วยฮะ ตามคำขอครับ มาแล้วนะฮะ เกมที่2นี้เราได้เจอ live แล้วนะครับ ไปดูกันครับ วันนี้เรามาดึกกันนิดนึงนะฮะ เพื่อจะเอาเลทเที่ยงคืนนะครับเพื่อนๆ เลยทำเพลงที่มันดูบรรยากาศดูแบบว่าอึมครึมน่าค้นหานิดนึงนะฮะ เฮ้ย ทำไมวันนี้โหลดช้าจังเลยเกม โอ้ย มาปุ๊บเจอหวดคู่กิ้งคู่ไหม นั่นครับ ภาพเดิมๆนะครับเพื่อนๆ นี่ดีน่า ดีน่าเฉาะไลท์ฮะ แล้วยังไง เฮ้ย ดีน่าเหลือครึ่งหลอดแล้ว คุณพระ คิวหน่อยสิลูก มา ตายไหมน่ะ ตายไหมน่ะ ตาย ดีน่าตายไปแล้วนะฮะ โอ้ไรวะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะฮะ สำหรับดีน่า เลเวล 7 ของผมนี่สงสัยจะสู้ไลท์ไม่ได้จริงๆนะฮะ ของที่ผมใส่ก็จะเป็นนะครับ อาวุธกำลัง 2 อันเลยนะครับ อาวุธกระเกาะนะครับ สายกำลังแล้วก็ ทั้งส่วนของ 3 ตัวหลังนั้นจะเป็นสายปัญญาหมดเลยนะฮะ เพื่อให้เขาถึกต้านทานเวทได้นะฮะ ตะลุยด่านดีมากครับผม confirm เกมนี้ก็ต้องขอพ่ายแพ้ไปนะฮะ แล้วเพื่อนๆคิดดูดิ ถ้าดีน่ามาลง arena ไหวใช่ไหม เอามากันบ้านนะ ผมว่าสุดยอดเลยล่ะ บางทีมันยื้อกันจนเวลาหมดเลยนะครับ เท่าที่ลองๆมานะฮะ วันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะฮะ รู้สึกว่าคอมผมมันจะแปลกๆนะฮะวันนี้ ดูเหมือน frame rate มันจะกระตุกยังไงก็ไม่รู้นะฮะ อาจดูไม่ smooth เท่าทุกทีนะครับ จบได้แล้ว ไหนๆก็แพ้แล้ว ตายซะ โหน โหนน้อย เรียบร้อยครับ เกมนี้ผมต้องแพ้ไปแน่นอนฮะ ออกเลยนี่เนี่ย มันไส้ <laughs> ช้า ไม่ชอบ เดี๋ยวเรามาหาตัว support ดีน่าดีๆกันดีกว่านะฮะ เรามาดูกันสัก3เกมเนี่ย น่าจะโอเคแล้วนะเพื่อนๆ ไปครับ อารีนา เกมที่3ครับผม เจอโอเกอร์ 40 ดีน่า หนูจะไหวไหมเนี่ยหนูน้อย ยออึน 40 ด้วย ไหวไหวไหว แต่ต้องหาตัว support เด่นๆก่อนนะฮะ เพื่อนๆ รอแป๊บหนึ่ง โยไก่ เอาใครมาดี มีระยะไกลดีนักใช่ไหม ดูความตลกของตัวเองนะฮะ ดีน่ากับเดต้า นะ หรือเอาบาบายากะมากินซะเลย มันไส้ ไป เขามีระยะไกลนะฮะ ยออึนผมเอาเดต้ามาวัดกันนะฮะ ใครจะแรงกว่ากัน เขายออึน 40 เริ่มเร็วขึ้นแล้วฮะ เกมนี้ อย่าโหลดนานสิครับ รอนานแล้วนะ เอ้ย เป็นไรเนี่ย หรือว่าเพื่อนๆชอบเล่นกันช่วงเที่ยงคืนนะ เกมเลยหนัก เริ่ม smooth มากขึ้นครับผม ไม่กด skill ดีกว่าฮะ มาดูกันนะฮะ แพ้ชนะไม่สำคัญนะฮะ สำหรับผม แค่ได้ทดสอบให้เพื่อนๆดูนี่ก็มีความสุขแล้วครับ นี่ฮะ มาแล้วครับ skill ของเขา กระโดดทิ่มนะฮะ โอ้ดูยออึน เธอจะตายแล้ว เห็นไหม เดต้ามายิงใครครับ ยิงใครอ่ะ ไม่เห็นเลยอ่ะเมื่อกี้ ยออึน40ถึกมากครับ ไม่ตายด้วยนะฮะ แล้วยังไงเนี่ย เดี๋ยวยออึนฟื้น รีบเก็บยออึนสิลูก แข็งอีกแล้ว โอ้ย ไม่ได้เอานูเอะมา มาแล้วครับ ท่าทิม ทิมแล้วล้มนะฮะ เหลือ3วิครับ ทันไหม ทันครับผม เอ้า ไม่ทัน โอ้ย โห เราตายก่อนนะฮะ เงือกจะอึดไปไหนเนี่ย เงือก ตายซะ โอ้โดนลุม2นะครับ ท่านเขาแล้วนะฮะ ดีน่าเวล7นี่พลาดไปนิดนึงนะฮะ เลเวลน้อยเนี่ย เกมนี้ก็พ่ายแพ้ไปนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแก้ตัวเป็นคลิปหน้านะครับ ผมจะทำดีน่า30 มาเลยนะครับ มาครับเพื่อนๆ ถึงช่วงเวลาระทึกกันแล้วนะฮะ คือการสุ่มตัวละครของเรานั่นเองนะฮะ สรุปแล้วดีน่าเรานั้นมีไว้ตะลุยด่านดีที่สุดครับ อย่าเอามา arena นะฮะ เป็นภาระของลูกหลานนะฮะ แต่ถ้ามี LB ก็ไม่แน่นะฮะ เธออาจจะเก่งก็ได้ ตอนนี้ผลึกผมก็มีอยู่ 400 กว่านะฮะ เราไปดูกัน ร้านค้าซุ่มนะน้องจอย วันนี้เรามาดูกันนะฮะ ในส่วนของขอบทองจะมาหา Mc Oat หรือไม่ เรามานับถอยหลังพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ 5 4 3 2 1 มังกรฟ้ามาทีเถอะ เดี๋ยวรอเป็นรูปหนังสือฮะ แล้วเรากดสคริปต์ครับผม มาแล้วครับ สคริปต์ นี่ <laughs> ไม่มีคำว่าขอบทองสำหรับ Mc Oat นะฮะ นั่น ขาวๆมาตลอดนะครับ มาดูกันครับ เอ้ย โยมา6ดาวเยี่ยมมาก ไม่เคยได้เลยนะฮะ ปิ้งปอง เหมือนเดิมอีกแล้ว ผีดิบ ผมว่าตัวกลางนี่ก็ป้าเวลมาเหมือนกัน อ้าว รอดเฮ้ย เอาครับ ผลึกเหลือครับ 189 เรามาดูกันฮะ ระหว่างสุ่ม 11 ตัวกับสุ่มทีละ 30 ผลึกจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ต้องย้ำว่าเป็น rate ช่วงเที่ยงคืนนะครับเพื่อนๆ ตัวแรกของเราครับ เขาคือ หมอผีนกฮูกนะครับ ตัวที่2ครับ เราจะได้ทั้งหมด6ตัวนะครับ อสูรสีหน้าก็มานะครับผม ตัวที่3ครับ เคลาอุสนายกลับมาหาเราอีกรอบแล้ว เย้ ตัวที่4ครับ โอ๊กเกอร์ก็มานะครับ ตัวที่5ครับผม โยมาอีกแล้วนะฮะ ตัวที่6ตัวสุดท้ายครับ 5 4 3 2 1 ไปได้ ตัวสุดท้ายของเราครับจะเป็นอะไร มาดูกัน สีทองหรือไม่ หลับตา ขะโยชอน หมดอารมณ์ครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่เข้ามารับชมและติดตามกันนะครับผม สำหรับวันนี้ Mc Oat ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แต่เพื่อนๆจะเห็นได้ว่านะครับ การสุ่มเนี่ย ถ้าเป็นแบบ 11 ครั้ง หรือว่า 1 ครั้ง อันไหนคุ้มกว่ากันนะฮะ เพื่อนๆลองสังเกตได้ เมื่อกี้นี้เพื่อนๆก็เห็นกันแล้วนะฮะ ว่าอันไหนดีกว่ากัน วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ทิ้งท้ายกันด้วย ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับผม SweeTory by T นะครับ ขนมคอนเฟกเคลือบคาราเมลแสนอร่อยนะฮะ อยากให้เพื่อนๆไปอุดหนุนกันได้นะครับ สามารถไปที่ Facebook ครับ search คำว่า SweeTory by T นะครับ ตามหน้าจอได้เลยนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ท่านนี้ด้วยนะฮะ ที่สนับสนุนเรามาตั้งแต่คลิปแรกๆนะฮะ ต้องขอขอบคุณนะครับ วันนี้ Mc Oat ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย ต้องขอตัวไปรักษาเสียงนิดนึงฮะ ตอนนี้แหบมากเลยฮะ บ๊ายบายนะครับเพื่อนๆ